นี่ครับ ก็จะมีปลูกฟักทอง กำลัง แตก พุ่มแล้วก็ออกดอกออกผลนะครับ ฟักทองหรือว่า ภาษาอีสานเรียกว่าบักอึนะครับ หนึ่งแถวประมาณ หกสิบ หกสิบเมตร ปลูกไปกี่หลุมเนี่ยประมาณ ยี่สิบหลุม นี่ครับ มะพร้าวน้ำหอมต้นนี้ที่โดน ด้วงเล่นงานหนักมาก ไม่น่าเชื่อว่าด้วงตัวหนึ่งจะทำลายมะพร้าวได้ ซะย่อยยับ เสียรูปเสียทรงขนาดนี้แล้วนะครับ จากต้นสวยๆกลายเป็น กินใบกินทั้งใบกินทั้ง ยอดอ่อน ใบแก่ นะครับดู สภาพ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแต่ว่าก็ป้องกันไป ดูแลไปเนี่ยครับแต่ต้นต้นนั้นก็ยังโดน โดนหางแถวด้วย นี่ครับ รอย พวกนี้คือตัว ขี้มันหรือเปล่าไม่รู้คือมันก่อกินแล้วดีว่ามันยังไม่ได้เจาะเข้าไปใน ใน ลำต้นนะครับ ยอด ศูนย์กลางลำต้นแล้วก็ เขาบอกมันจะยอดแห้งเออ อันนี้เริ่มยอดแห้งไม่แน่ใจ นะครับ มันก็จะเริ่มตายลงตายลง ใบแห้งเหลือง แล้วก็ไหม้ตายนะครับอาการของ ต้นมะพร้าวที่ถูกด้วง เจาะ กินใจกลางลำต้นมัน ว่าให้ให้เอาเกลือ หรือทรายนะครับมาโรยใส่ซอก พวกนี้เพื่อแก้ไม่ให้มันมารบกวนอีกแล้วก็ โรยโรยเกลือรอบๆเกลือ ป้องกัน แต่ว่าเกลือมันเวลาเรารดน้ำมันก็จะละลายนะครับแต่ว่าทรายมันไม่ละลายด้วง เวลามันกินมันมันจะใช้คอหัวมันใช่ไหมครับ อ่า ตัก กัดเข้าไปเหมือนอันนี้ถ้าด้วงมัน อ่าเข้าไป ทรายมันก็จะไปติดตรงคอทำให้มัน ขยับคอไม่ได้มันก็จะตายนะครับเขาบอก วิธีการเนี่ยว่าเราต้องหา ตัวมันให้เจอ ถ้าหาหาไม่เจอเราก็จัดการไม่ได้มันก็จะทำให้ต้นมะพร้าวของเราเสียหาย เหมือนต้นนี้ครับสภาพ ดูไม่จืดเลยนี่ปีกปลูกปี กลางกลางปีหกสองปลายปลาย นะครับ ปลายปลายปีหกสอง ยังได้แค่แค่นี้ครับ อันนี้เราไม่ได้เลี้ยงในถุงดำ นะครับมะพร้าวน้ำหอม ชุดนี้ ก็เติบโตช้าแล้วก็โดน เล่นงานอวมอรไทย นะครับตัวนี้เป็น ถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวของเราก็ปลูกปีนี้ปลูกเป็นปีแรก ลูก ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่รู้เอาสายพันธุ์อะไรมาปลูก แต่ว่า เด็ดไปกินกับ ลาบเป็ดตอนเที่ยงก็ กรอบดีครับแต่ไม่หวาน เหมือนพันธุ์ ถ้าเป็นพันธุ์ลำน้ำพองสองมั้งครับเขาบอกมันจะ รสชาติหวาน อันนี้มันจะลูก ลูก รีบไปนิดหนึ่งลูกเล็ก ฝักมันจะเล็ก ถ้าฝักมันใหญ่ๆหน่อยอวบๆหน่อยอันนั้นจะตำอร่อยอันนี้ อันนี้จะกินเป็นผักเป็นกับแกล้ม เป็นผักนะครับถ้าตำจะไม่ค่อยอร่อยลูกเล็กๆเท่า อันนี้นะครับเป็นเป็นความชอบส่วนตัวของผมคนอื่นไม่รู้จะ อันนี้ไหมแล้วก็มีหอมแบ่ง นะครับ หอมแบ่ง ฟักทอง อันนี้ไม่ใช่ฟักทองครับเป็น แตงกวา ลูกไม่สวยครับ เมื่อเที่ยงพี่สาวเก็บไป กินกับ ลาบเป็ด แต่ว่าพอปอกเปลือกออกแล้ว เนื้อมันแน่น ไม่รู้ว่าถ้าตำจะอร่อยไหมแต่ว่ากิน กิน เป็นผัก ก็โอเคอร่อย ใช้ได้ ก็ปลูกคู่ขนานกันนะครับระหว่าง ถั่วฝักยาวกับ แตงกวา นะครับ ลูกมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ ลูกมันไม่ไม่เป็นสีเขียวเหมือน ของเขา นะครับ ดูแต่รสชาติอร่อยครับกินแล้ว มื้อเที่ยง อีกอย่างเราเราไม่ได้ ใส่ ปลูก พวกสารเคมี นะครับในการกำจัดแมลงเรา ใช้ ชีวภาพ ในการดูแล ในการควบคุมแมลงมันก็จะได้ในระดับหนึ่ง เมื่อพฤศจิกาพฤศจิกา ธันวาที่ผมมาถ่ายน้ำแห้ง ขอดลงไปเห็นตะปักที่สองเนี่ยนี่สูบ น้ำ จากคลองน้ำ ข้างๆที่นาครับมาใส่ มันก็จะ เกือบเต็มบ่อ ก็จะสวยงาม น้ำ ปีนี้น้ำหน้าแล้งไม่ขาด แต่ว่าปลานิล ปลามัน สู้ได้เอาว่าหันให้มัน พอมีบ่ล่ะ
ตายมันเอาวานให้แล้ว
มันหลายบ่ล่ะ
ฮะ
มันยังหลายบ่
มันมีอยู่
ดูเนื้อ แน่นดีครับกรอบ กรอบหวานนิดๆอร่อยอยู่ครับถึงลูก ลูกไม่สวย แตงกวา อีกสามสิบ สามสี่ปี น่าจะเห็นเป็นทิวแถวเป็นอุโมงค์ ต้นไม้สองฟากฝั่งนะครับ ความยาวประมาณ สองร้อยกว่าเมตร สองเส้นนะครับ จะเห็น พวกพยุงยางนา ตะเคียนสักทอง มะฮอกกานีกระท่อม เป็นอุโมงค์ หน้าร้อนจะได้ไม่ต้องร้อนมาก นะครับ ยี่สิบปีผ่านไปเราก็จะมี ไม้ ไว้ใช้ หรือว่าขายไว้เลี้ยงชีพ ตอนอายุมาก นะครับ ไม่ได้พึ่งหวังพึ่งบำเหน็จ เงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการอย่างเดียวนะครับ มาแล้วครับ น้ำ พุ่งกระฉูดแล้ว รอยรั่วก็เยอะ รูรั่วเป็นทางเลยเว้ย ลักษณะกล้วยขาดน้ำครับ ลูกเล็กๆ ขาดน้ำ น้ำไม่ถึง